ครับนี่คำที่ผมพูดไปอัดคลิปด่าด่ามันให้เละนะครับดูดูครับดูครับทุกคน จักรวรรดิออสเตรียฮังการีดูมันบ้าคลั่งเลยครับอืมเพราะ คือ คือมึงไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ขอแค่ให้สงบสุขคือผมเล่นคือผมรวมมิตรทั้งหมดอังกฤษสเปนฝรั่งเศสอิตาลีแล้วดูนี่ จักรวรรดิอะไรไม่รู้ แล้วดูจักรวรรดิออสเตรียฮังการี แน่นอน <laughs> อัดคลิปอ่า อ่าอาจจะแก้ตัวยังไง แก้ ตัวยังไง ตัว ยัง ไง แก้ตัวยังไง แก้ตัวยังไงบอก บอก บอก นี่ครับคนมาดูเต็มเลยนะครับคนสาธารณะคนมาดูเต็มเลยนะครับ รอบกรุงโรมรอบกรุงโรม ครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ ดู ทุกคน ทุกคน ดูทุกคน ดูนะครับคือผมผมไม่ได้ใส่ร้ายเขานะว่าว่าเขาเป็นแบบยังไงอะ ผู้ทำลายประเทศคือผมจะมาอ้างนิดนึงว่าคือเป็นอะไร ทำไมถึงแบบยังไงอะเออ บุกกรุงโรม ดูนะครับดูนะครับนนิสัยจะเป็นแบบนี้แหละ เอ็ม ไอ ที แปดห้าสี่สามเนี่ยเนี่ยเนี่ย นิสัยจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน นะครับ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวไปอัปโหลดคลิปก่อนเดี๋ยวเจอแน่ เอ็ม ไอ ที แปดห้าสี่สามดูนะครับดูนิสัยดูแล้วประเทศฝั่งยุโรปเป็นอะไรไม่รู้และอเมริกาใต้เต็มไปด้วยจักรวรรดิ สีฟ้าคืออังกฤษสีแดงคือ เออสีแดงคือเอ้ยสีฟ้าคือฝรั่งเศสสีแดงคืออังกฤษนะ ส่วนไอ้สีเนี่ยไอ้ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมีชื่อว่าสเปนนะโอเคสเปน และสีเขียว สีเขียวๆเนี่ยมันมีชื่อว่า อิตาลีนั่นแหละแล้วดูนิสัยของไอ้นี่นะครับไอ้นี่นะครับไอ้นี่มัน โอ้ยดูดูนิสัยนะครับดูนิสัยครับนิสัยครับเนี่ยมันมันอยากยึดของโลกครับ ใครไม่อยากให้ เอ้ยไม่ใช่ ใครไม่อยากให้ไอ้นี่อยู่กับผมด้วยกดแย่นะครับ กดแย่ ทุยไม่ใช่ ถ้าใครอยาก เอ้ย ถ้าใครไม่ชอบแบบยังไงอะแบบ ยึดของโลกกด dislike ช่องผมไปเลยนะ แล้วคนที่ชอบก็ ปกติละมั้งโอเค เอ้ยขอไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อน เดี๋ยวผมอัพโหลดคลิปให้ดูนะ โอเค ตอนนี้ลงคลิปแล้ว